เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพุธที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ อยู่คนเดียวบ้าง ข้อพระคำหลัก มัทธิว บทที่ สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม และเมื่อทรงให้ฝูงชนไปหมดแล้ว พระองค์เสด็จขึ้นไปบนภูเขาตามลำพังเพื่ออธิษฐาน เวลาก็ดึกมาก พระองค์ยังประทับที่นั่นแต่ลำพัง อ่านพระคัมภีร์ ปฐมกาล บทที่ สามสิบสอง ข้อที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบ ยี่สิบสาม ยาโคบส่งครอบครัวข้ามลำธารไป และส่งทรัพย์สมบัติทั้งหมดข้ามไปด้วย ยี่สิบสี่ เหลือยาโคบอยู่แต่ผู้เดียว มีบุรุษผู้หนึ่งมาปล้ำสู้กับเขาจนรุ่งสาง ยี่สิบห้า เมื่อบุรุษผู้นั้นเห็นว่าจะเอาชนะยาโคบไม่ได้ ก็แตะที่ข้อต่อสะโพกของยาโคบขณะที่ปล้ำสู้กัน ข้อต่อสะโพกของยาโคบก็เคลื่อน ยี่สิบหก บุรุษนั้นจึงว่า ปล่อยเราไปเถิดเพราะใกล้สว่างแล้ว แต่ยาโคบตอบว่า ข้าพเจ้าไม่ยอมให้ท่านไป นอกจากท่านจะอวยพรแก่ข้าพเจ้า ยี่สิบเจ็ด บุรุษผู้นั้นจึงถามยาโคบว่า เจ้าชื่ออะไร ยาโคบตอบว่า ข้าพเจ้าชื่อยาโคบ ยี่สิบแปด บุรุษนั้นจึงว่า เขาจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบต่อไป แต่จะเรียกว่า อิสราเอล เพราะเจ้าสู้กับพระเจ้าและมนุษย์ และได้ชัยชนะ ยี่สิบเก้า ยาโคบจึงถามบุรุษผู้นั้นว่า ขอท่านบอกข้าพเจ้าว่าท่านชื่ออะไร แต่บุรุษนั้นกล่าวว่า ทำไมเจ้าจึงถามชื่อเรา แล้วก็อวยพรยาโคบที่นั่น สามสิบ ยาโคบจึงเรียกสถานที่นั้นว่า เปนีเอล กล่าวว่า เพราะข้าพเจ้าได้เห็นพระเจ้าต่อหน้าข้าพเจ้า แล้วพระองค์ทรงไว้ชีวิตข้าพเจ้า เนื้อหา การอยู่คนเดียวได้บางครั้งก็เป็นจุดแข็งในตัวมันเอง ครั้งหนึ่งผมเคยสอนบางคนในโครงการโรงเรียนสาวกเกี่ยวกับนกอินทรี ซึ่งมักจะบินเดี่ยวอยู่ตัวเดียว พวกมันมักจะมีรังอยู่บนภูเขาสูง ซึ่งนกชนิดอื่นไม่สามารถขึ้นไปได้ นกอินทรีเป็นนกที่อยู่ในชนชั้นของตัวเอง และมันไม่ยุ่งเกี่ยวกับนกชนิดอื่น คนที่ต้องการโดดเด่นในทุกแง่มุมของชีวิต จำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวบ้าง ด้วยวิธีนี้ เขาหรือเธอจะสามารถคิด ใคร่ครวญ และจดบันทึกความคิดบางอย่างที่ผุดขึ้นมาในหัวใจ พระเยซูคริสต์ทรงทำเช่นนี้บ่อยครั้งขณะที่พระองค์ประทับอยู่บนโลก พระองค์จะทรงละสาวกและเสด็จไปยังสถานที่แยกต่างหากเพื่ออธิษฐาน ไม่น่าแปลกใจเลยที่พระองค์จะทรงแสดงหมายสำคัญ และการอัศจรรย์ในทุกที่ที่พระองค์เสด็จไป ท่านอนุชนที่รักของผม เพื่อให้ท่านโดดเด่นกว่าเพื่อนฝูง ท่านต้องรู้ว่าเมื่อใดควรแยกตัวออกจากฝูงชน ท่านต้องเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งรบกวนและอยู่คนเดียว เพื่อที่ท่านจะเข้าใจสิ่งที่กำลังเรียนรู้ได้ดีขึ้น พัฒนาความคิด และรับฟังพระเจ้าได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ประเด็นสำคัญ บางครั้งลูกต้องเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวและหลีกเลี่ยงสิ่งรบกวน